กำลังเลงอยู่จะตำดีไม่ตำดีแล้วเฮ้ยถ้าฉันสิวเยอะจะรอดไหมถ้าฉันแบบหน้าแห้งจะรอดไหมคือรู้สึกว่าเบาผิวมากจากหน้าสิว อันยอง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Piyapeauty Makeup Mix ใจ มาแต่งหน้าอีกแล้วก็คือบอกแล้วว่าดิฉันรักการแต่งหน้าขึ้นมาในช่วงนี้ไม่ใช่อะไรหรอกจะทำเครื่องสำอางไงแล้วแบบว่าดูเยอะๆ มันก็เริ่มกลับมาแบบอินมากขึ้นอะไรเงี้ย คลิปนี้ก็ตามหัวข้อคลิปเลยทุกคนเราจะมารีวิวของออกใหม่ที่บอกเลยว่าโคตรน่าลอง อันนี้คือจาก JOVINA นะคะทุกคนเขาออกเป็นตัว Face Tint กับ Concealer มานะต้องบอกเลยว่าคลิปนี้ no sponsor ใดๆและดิฉันจะไม่อวยนะคะใครที่กำลังเลงอยู่จะตำดีไม่ตำดีแล้วเฮ้ยถ้าฉันสิวเยอะจะรอดไหมถ้าฉันแบบหน้าแห้งจะรอดไหมอ่ะคลิปนี้มีคำตอบไว้หมดแล้วนะจ๊ะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยก่อนอื่นเราก็จะขออ่ะหน้าสดหน้าใจก็คือช่วงนี้ท้องนะจ๊ะแล้วก็สิวแบบอลังการแล้วก็น้ำหนักขึ้นอลังการอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเนี่ยสิวแบบนี้จะเอาอยู่ไหมทั้งรองพื้นและ Concealer นะจ๊ะก่อนอื่นขอบำรุงกันนิดนึงนะคะทุกคน Ultra Calming Cream เขาออกมาสองตัวด้วยกันนะคะทุกคนก็จะมีเป็นนี่เลย Ultra Soft Touch Face Tint ให้ Finish แบบ Natural Finish ค่ะ with Skin Essential Complex นะจริงๆไม่รู้ว่ามันเรียกว่ารองพื้นได้ไหมต้องเรียกว่า Face Tint ดิทุกคนเขามีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง และอีกเบอร์หนึ่งนะอันนี้จะอีกเบอร์หนึ่งจะเป็นเบอร์เข้มไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราใช้เบอร์ไหนเดี๋ยวเราจะมาลองไปด้วยกันในคลิปนี้เลยนะคะเขาบอกว่ามันเป็น item งานผิวเลยทุกคนอ่อนโยนแล้วก็อุ๊ยไม่ก่อให้เกิดสิวด้วยเขาให้ finish ที่ดูมีมิติค่ะทุกคนแล้วก็ช่วยเบลอรูขุมขนควบคุมความมันด้วยต้องปังส่วน Concealer ของเขานะคะเราชอบมากตรงไหนรู้ปะมันใหญ่มันรู้สึกว่าเฮ้ยใช้ได้นานข้างบนหัวจะมีฟองน้ำมาให้เกลี่ยด้วยซึ่งแปรงเขาอะไม่ใช่ไก่กาอาราเล่นะคะจะมีแบบความหยักหยึกหยึกหยึกนิดนึงคุณสมบัติของ Concealer ตัวนี้นางบอกว่าปกปิดได้แบบเนียนกริบและกันน้ำกันเหงื่อด้วยติดทนตลอดทั้งวันเริ่มเลยอันนี้คือเบอร์หนึ่งและอันนี้คือเบอร์สอง เราใช้ได้สองเบอร์เลยอะเบอร์หนึ่งอาจจะขาวไปสำหรับเรานิดนึงทุกคนว่าไงเบอร์สองละกันให้งั้น เออ texture เขามันมีความแบบว่าชุ่มชื้นนะทุกคน นี่ฉันไม่ต้องใช้ฟองน้ำได้เลยอะใช้มือได้เลยอะเกลี่ยง่ายมากพอลงไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละรู้สึกเลยว่าเขาแบบเกาะผิวแล้วอะมันเหมือนแนบสนิทไปกับผิว สรุปเราก็ไม่ได้ใช้ฟองน้ำอยู่ดีว่าเราเราว่าเราใช้มือถนัดกว่าทุกคน คือรู้สึกว่าเบาผิวมากเหมือนไม่ได้ทาตอนนี้เหมือนไม่ได้ทาอะไรเลย feeling มันเหมือนแบบมันเบาอะเออมีความเป็นธรรมชาติมากทุกคนเมื่อกี้เราทาแค่ชั้นเดียวถูกไหมคะบางๆถือว่าบางนะเพราะว่าเราไม่รู้สึกเลยว่ามันหนักเนี่ยแล้วเขาก็กลบสิวได้แบบค่อนข้างดีระดับหนึ่งเลย เดี๋ยวเราจะมาลงกันอีกหนึ่งชั้นนะคะ แต่เราจะไม่ลงทั่วหน้านะเราจะขอลงตรงที่แบบเรามีปัญหาผิว พอเขามีความเซ็ตตัวทุกคนจะเห็นได้ว่ามัน matte เว้ยแล้วไม่ต้องลงแป้งก็ได้นะความรู้สึกเราคือตอนนี้โอเคมากแล้วเราจะมาลง Concealer กันนะคะทุกคนซึ่งอันนี้เราก็คิดว่าเราน่าจะใช้เบอร์สองนะปราบสิวกันเถอะ ฉันควรใช้เบอร์หนึ่งไหม <laughs> เขาก็จะมีความ ค่อนข้างเหลวเลยเฮ้ยเราเราใช้สีผิดหรือเปล่าบางเบาอีกแล้วอ่ะแม่สิวหายไปแล้ว แต่มันปกปิดนะงงมากเลยอันนี้ ก็คือเป็นผู้หญิงเฉดสีผิวเบอร์สองแต่ไม่ยอมรับความจริงเอ้าใช้มืออีกแล้วอะทุกคนเราไม่ <laughs> คือบอกแล้วถนัดใช้มือไม่ได้ใช้ฟองน้ำอีกแล้วขอโทษด้วยเฮ้ยอ่ะดูฝั่งนี้ เลิศนะจบ เอาอยู่มากจากหน้าสิว <laughs> หายไปแล้วสิวตอนนี้เรารู้สึกว่าเราต้องใช้ประโยชน์จากเบอร์หนึ่งให้ได้เดี๋ยวเราจะมาไฮไลท์กันนิดนึงเนาะ เฮ้ยก็ไม่ได้สว่างมากไฮไลท์ให้ใจหน้าผากพุ่งแล้วปกติเขาจะต้องไฮไลท์ตรงนี้กันนิดนึงเนาะหน้าแก้ม หัวตานิดนึงอะฟาดฟาด ลงเสร็จแล้วนะจ๊ะเราจะไม่ลงแป้งฝุ่นอะไรใดๆเพราะเรารู้สึกว่าเราชอบแหละมันกำลังดีเดี๋ยวขอแบบปัดแก้มทาลิปนิดนึงแล้วมาดู finish กันวันนี้เราอิงโทนแบบส้มๆแล้วกันเนาะ ให้ดู finish กันนะคะทุกคนเสร็จเรียบร้อยอันนี้คือไม่ได้ลงแป้งนะอย่างที่เราบอกเมื่อกี้ สรุปผลการทดลองใช้นะจ๊ะของทั้งสองตัวทั้ง Face Tint แล้วก็ Concealer นะคือเรารู้สึกว่าเขาให้ความรู้สึกที่บางเบาทั้งคู่แต่ว่าปกปิดดีอย่างตัวนี้ก็คือมันจะปกปิดแบบบางเบาไปจนถึงเรา buildable ได้เลยใช่ไหมส่วนตัวนี้ก็คือเอามาเติมเต็มรอยสิวของเราเราก็เลยทาบางๆแล้วก็ใช้ตัวนี้แทนซึ่งมันเป็น best combination สำหรับเรามากนะไอตัว Concealer มันปิดสิวได้หมดเลยทุกคนเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นว่ามันค่อนข้างกริบเลยคือเขาทำได้ดีมากๆซึ่งตอนนี้ผิวเราอะอยู่ในช่วงที่ผิวแห้งค่ะทุกคนผิวเราค่อนข้างขาดน้ำช่วงนี้แล้วตัวเนี้ยใช้ก็คือแบบไม่ crack ไม่ต้องลงแป้งก็ได้คือเป็น finish ที่แบบ matte กำลังดีโอเคเลยสรุปส่วนตัวก็คือชอบมากนะคะรู้สึกว่าเปลี่ยนจากหน้าสิวของเราให้เป็นผิวดีแต่ไม่หนาถ้าเกิดว่าใครที่เป็นรอยสิวเยอะเหมือนเรา ก็แนะนำให้ใช้คู่กันทั้ง Face Tint ทั้ง Concealer นะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะจ๊ะ อย่างที่บอกคลิปนี้ก็คือ no spon นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนจิ้มลิงก์ affiliate เราก็จะมีค่าขนมกรุบๆ เล็กๆ น้อยๆ พอเยียวยาหัวใจเนาะ คลิปหน้าอยากให้รีวิวอะไร หรือว่าอยากดูลุคนี้แบบเต็มๆ อยากดูลุคอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะทุกคนแล้วมาเจอกัน <laughs> แล้วมาเจอกัน แล้วเจอกันใหม่ เออ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดปุ่ม subscribe แล้วก็กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ บาย มันรสเดอแม่